สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องยูเนี่ยนนะครับ ซึ่งมันมีประโยชน์มากนะครับสำหรับการต่อท่อที่ใช้ในการเกษตรหรือประปาในบ้านเรา หรือแม้กระทั่งในโรงงานนะครับ ซึ่งมันสามารถใช้ต่อท่อฝั่งอัดหรือฝั่งดูดก็ได้ หรือต่อตรงไหนก็ได้ของ ท่อ PVC เนาะ ถ้าปกติแล้วเราก็ต้องใช้กาว หรือใช้ข้อต่อสวมเร็วอะไรต่างๆก็ตาม ฉะนั้น พอใช้กาวปุ๊บเวลาถอดเข้าถอดออกเนี่ยเราก็ต้องตัดทิ้งเพราะมันถอดไม่ได้มันใส่กาวเนาะแต่อันเนี้ยถ้าเกิดเรามียูเนี่ยนเนี่ยเราสามารถถอดเข้าถอดออกได้ โดยที่แบบไม่เสียท่อตรงนั้น ซึ่งตรงนี้เป็นยกตัวอย่างที่ทางดูดของปั๊มของผมนะครับ อันนี้ผมทดลองต่อกับปั๊ม ทดลองอดูดว่าน้ำขึ้นหรือเปล่านะครับ โดยใช้ยูเนี่ยนที่ท่อทางดูดเนี่ย อันนี้ผมจะเก็บปั๊มผมก็คลายน็อตเอ้ยไม่ใช่คลายเกลียวยูเนี่ยนออกเนี่ย แล้วผมก็ดึงปั๊มออกไปได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มียูเนี่ยนเนี่ยเราต้องตัดนะ ต้องตัด ตัดท่อทิ้ง ซึ่งมันถ้าเราถอดเข้าถอดออกหลายๆรอบเนี่ย มันก็จะเขาเรียกอะไรอะมันก็ไม่สวยเนาะแล้วก็ทำให้อาจน้ำอาจจะไหลไม่ค่อยดีก็ได้เนาะพอเราต่อหลายรอบมาแต่อันนี้มันสะดวกสบายมาก อันนี้คือมันหลายท่อนนิดนึงเนื่องจากว่าผมต่อชั่วคราวเนาะเพราะว่ามา test ก่อน แต่ถ้าว่าติดตั้งปั๊มถาวรแล้วผมอาจจะลดยูเนี่ยนให้เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เฉพาะฝั่งทางดูดและทางอัดแค่นั้นก็พอ และข้อดีอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราจะถอดปั๊มไปซ่อมเนี่ยกรณีที่ใช้ใช้ไปปั๊มมีปัญหาเนาะเราก็คลายยูเนี่ยนแล้วก็ยกปั๊มไปได้เลย ไม่ต้องตัดท่อสะดวกสบายมาก มันจะมีอยู่หลายขนาดนะ ที่ผมมาใช้นี่คือเป็นขนาดสองนิ้ว แต่ถ้าเกิดว่าถ้าถ้าต่ำกว่าสองนิ้วเนี่ยผมเห็นมีขายแน่ๆแต่ถ้าเกิดว่าขนาดสูงกว่าสองนิ้วเนี่ยก็เพื่อนๆก็ลองไปหาข้อมูลดูเนาะที่ตัวยูเนี่ยนเห็นไหมมันก็จะมีซีลยางเนี่ย ถ้าเราขันอ่าเกลียวนี้แน่นแล้วนะครับอ่าด้านเนี้ยกับด้านเนี้ยมันก็จะประกบกันแล้วเวลาเราขันเกลียวไปซีลยางตรงเนี้ยมันก็อัดแน่นน้ำมันก็ไม่รั่วซึมนะครับ ก็สะดวกสบายดี เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับความรู้เกี่ยวกับยูเนี่ยนยูเนี่ยนเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกหลายประเภทนะครับ ประเภทที่ผมได้กล่าวถึงก็คืออ่าการเอาไปต่อใช้งานนะแบบนี้ยกตัวอย่างแบบนี้คือแบบแบบทากาวนะครับ ทากาวทั้งสองฝั่งเลยเพื่อนๆเห็นปะอ่าแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะออกแบบระบบท่อแบบไหนนะครับ แล้วก็ซื้อยูเนี่ยนแบบนั้นไปต่อนะครับ และสำหรับตัวนี้ตัวนี้อันนี้จะไม่ได้ถอดให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับตัวนี้นะชุดนี้ชุดนี้นะคือเกลียวในเกลียวในสองฝั่งเลย อันนี้เป็นข้อต่อสองนิ้วเกลียวนอกที่เอามาต่อเขานะครับสำหรับยูเนี่ยนมันจะเป็นเกลียวเกลียวในเนาะเกลียวในทั้งสองฝั่ง ส่วนตัวนี้ตัวนี้จะเป็นอ่า ยูเนี่ยนเกลียวนอกเกลียวนอกก็คือด้านในเนี่ยมาต่อกับเกลียวในตัวเนี้ย ซึ่งซึ่งเป็นตัวที่ผม ติดไว้ถาวรอยู่กับท่อทางดูดของปั๊มอันนั้นถอดมาไม่ได้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆดูชัดๆอีกทีอันเนี้ยที่เป็นซีลที่ผมบอกอะเวลาเราขัน ขันตัวยูเนี่ยนเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยซีลตัวเนี้ยมันก็จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้น้ำรั่วซึมนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไป ออกแบบแล้วก็ลองพิจารณาเลือกซื้อมาใช้เอาถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจเนาะเพราะว่า จากที่ผมใช้งานมา ก็โอเคมากๆเลยเพราะว่าผมไม่ต้องตัดบ่อยแล้วก็ไม่ต้องเสียท่อไปนะครับถ้าเราถอดเข้าถอดออกหรือช่วงทดลองระบบทดลองต่อปั๊มดูดน้ำขึ้นไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช้ยูเนี่ยนก็ดีนะครับแล้วก็เวลาซ่อมเนี่ยวันหนึ่งมอเตอร์ปั๊มมันก็ต้องพังนะครับเราก็ต้องถอดออกมาซ่อมอย่างเงี้ยฉะนั้นเราจะได้ไม่ต้องตัดท่อให้มันเสียแล้วก็มันก็จะไม่สวยด้วยครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่สนใจไม่มากก็น้อยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับช่อง YouTube คำรณสวัสดีนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ